The Devil Plan ซีซั่น สอง
강과 감옥 매치가 진행되는
탈락이네.
잘됐다.
떨어뜨려야 될 것 같아요.
잠시만요.
진짜로.
숨겨진 연어.
레드! 레드!
He's, I mean, he's been controlling this.
그냥 다 죽여야 돼.
We heard a lot of screaming.
รายการเรียลิตี้ที่จะทำให้คุณเพิ่มรอยหยักในสมองค่ะ กับการแข่งขันสุดหินที่กำลังจะทดสอบมันสมอง โดยมีเงินรางวัลมหาศาลถึง ห้าร้อย ล้านวอนค่ะ ซึ่งซีซั่นนี้นะคะก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ คนค่ะ จากหลากหลายสาขาอาชีพ ทั้งนักเรียน นักแสดง นักร้อง ผู้ประกาศข่าว ศัลยแพทย์ ทนายความ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็ดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ ทั้งหมดนะคะต้องมาเผชิญหน้ากับเกมที่จะประลองสติปัญญาทั้ง ไอ คิว และ อี คิว ค่ะ ตลอดจนการรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันจากผู้ร่วมเข้าแข่งขันคนอื่น The Devil Plan นะคะ ซีซั่น สอง ก็สามารถรับชมได้แล้วที่ Netflix ซึ่งตอนนี้นะคะก็ออกมาแล้ว สี่ ตอนรวดค่ะ หลังจากที่ดูจบไป สี่ ตอนรวดนะคะ แอบรู้สึกว่าเกมการแข่งขันของซีซั่นนี้มันดูยากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะเลยค่ะ The Devil Plan สอง ค่ะ ถือว่าเป็นการยกระดับและขยายสเกลของเกมให้ grand ขึ้นตามจำนวนผู้เข้าแข่งขัน อย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยค่ะก็มีทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ ส่วนซีซั่นนี้มีถึง สิบสี่ คนค่ะ นอกจากนั้นนะคะประวัติผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเรียกได้ว่ามีความฉลาดที่พอตัวในแต่ละ way ของตัวเองค่ะ อย่างที่น่าสนใจคนแรกเลยนะคะก็คือคยูฮยอนค่ะ อดีตสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์หรืออีกบทบาทในการเป็นพิธีกรจาก Reality Single Inferno ค่ะ ที่ทำให้เรานึกถึงความฉลาดในการวิเคราะห์และอ่านใจคนเก่งค่ะ คาดเดาสถานการณ์ได้ดี และมีไหวพริบในการสื่อสารจัสตินค่ะ นักแสดงที่มีผลงานทางการแสดงที่โดดเด่นนะคะ ก็ถือเป็นอีกคนนึงที่มี character ชัดเจน ทีโน่ค่ะ ที่เชี่ยวชาญในเรื่องบอร์ดเกมนะคะ ก็เป็นผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงนะคะ ที่เรารู้สึกว่าบุคลิกน่าสนใจค่ะ วางแผนเก่ง และรู้จักประนีประนอมเซเว่นไฮค่ะ โบรกเกอร์ที่ดูจริงจังและอารมณ์รุนแรงมากที่สุดเนี่ยค่ะ มีศิลปะในการต่อรองค่ะ และพร้อมจะงัดหน้าทุกคนหากเขาโดนเอาเปรียบโซฮีค่ะ เราขอยกให้เป็นตัวตึงฝั่งหญิงเลยนะคะ ที่เทียบเท่าใกล้ๆกับฮารินเลยค่ะ ดูเป็นคนที่มี skill ในการไขปริศนา และวางหมากได้ดีในการแข่งขันเกมค่ะ อีเซดอนค่ะ ม้ามืดที่ถูกวางตัวไว้ให้ดูน่ากลัว เพราะเขานะคะเป็นนักเล่นหมากล้อมมืออาชีพค่ะ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง อี พี แรกนะคะก็เป็นการแนะนำให้เรารู้จักพวกเขาทั้ง สิบสี่ คนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่เกมหลักค่ะ ในเกมที่หนึ่ง ตำรวจโกงค่ะ ซึ่งต้องขอบอกนะคะว่าเกมซีซั่นนี้มีความซับซ้อนในการเล่นกติการายละเอียดค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะมาก แต่พอผู้เข้าแข่งขันนะคะก็เริ่มเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจกติกาค่ะไอ้เจ้าเกมนี้ค่ะมันคล้ายๆการวางกลยุทธ์ของแต่ละฝั่งนะคะทั้งฝั่งตำรวจธรรมดาตำรวจโกงและกลุ่มโจรค่ะมันสนุกตรงการหลอกล่อและสับขาหลอกนะคะและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอดค่ะซึ่งจุดเฉลยตำรวจโกงนะคะค่อนข้างที่จะเดายากค่ะพอเฉลยเนี่ยเลยรู้สึกว่าแอบยากอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับฝั่งตำรวจธรรมดา เอ็ม วี พี ของเกมนี้นะคะก็ขอยกให้คยูฮยอนค่ะพี่แกเนียนจริงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเห็นผู้เล่นค่ะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มตามเคหสถานที่เหมาะสมค่ะทั้งในบ้านและคุกค่ะซึ่ง อี พี สอง นะคะจะเป็นการโฟกัสไปที่คุกค่ะเพราะหนึ่งคนที่แพ้เกมในคุกจะถูกคัดออกจากรายการค่ะกับเกมลบหนึ่งค่ะมันเป็นเกมที่โชว์ skill การเอาตัวรอดนะคะเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นในรอบต่อไปอะค่ะมันเป็นเกมที่โคตรลุ้นเลยนะคะแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีการวางแผนที่แตกต่างกันค่ะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆนะคะดูจะขับเคี่ยวกันสุดๆพร้อมกับควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะคะซึ่งก็ตัดต่อออกมาได้มันหยดติ่งเลยค่ะ หลังจากที่มีผู้เข้าแข่งขันตกรอบหนึ่งคนนะคะแต่ภายในคุกอะค่ะกลับมีปริศนาห้องลับซ่อนอยู่ซึ่งภายในนั้นนะคะก็มีเกมปริศนาที่ท้าทายผู้มาเยือนค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นดันลงไปเล่นและตกรอบโดยพวกเรานะคะไม่รู้เลยค่ะว่าเหตุการณ์ในนั้นเป็นอย่างไรซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นเกมอะไรสักอย่างนะคะที่โหดอยู่พอสมควรค่ะส่วนในฝั่งบ้านนะคะก็มีห้องลับเช่นกันค่ะเพื่อรอผู้ท้าทายที่ต้องการของรางวัลค่ะในส่วนนี้นะคะทางรายการก็ไม่ได้เผยแพร่ให้คนดูเห็นค่ะ แต่คาดว่าวีคหน้าค่ะเราอาจจะได้ทราบว่ามันคือเกมอะไร เกมหลักที่สองค่ะ unknown ค่ะแม่งเป็นเกมที่รู้สึกว่ามันเดือดยิ่งกว่าเกมแรกซะอีกนะคะคือเป็นเกมที่เราต้องค้นหากฎที่ซ่อนอยู่ในเกมค่ะและใครที่สามารถเดินเข้าสู่เส้นชัยก่อนคือผู้ชนะค่ะคือเราจะได้เห็นผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายชัดเจนเลยค่ะจากความแค้นที่มีมาจากเกมแรกนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเกิดการระแวงกันเองโดยเกมนี้ค่ะจะเปิดให้ผู้เล่นลองเทสกันสักสามรอบก่อนนะคะเพื่อคาดเดาเงื่อนไขของเกมนี้ซึ่งระหว่างที่ดูเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่ามันแอบมึนๆและถึงกับกุมขมับตามอยู่เหมือนกันนะคะแต่พอเริ่มเข้าสู่รอบจริงอะค่ะเริ่มเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะค่อยๆเข้าใจเกมมากขึ้นและสนุกกับมันไปเรื่อยๆค่ะ ความเดือดนะคะก็เริ่มระอุขึ้นค่ะเมื่อเกิดการเด้งผู้เล่นออกนะคะเพื่อสกัดผู้เล่นที่ใกล้เส้นชัยอะค่ะไหนจะเกิดการดิวต่างกลุ่มการกระเสือกกระสนนะคะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เปรียบในรอบเดินเนี่ยค่ะมันทำให้เห็นท่าแท้ของผู้เล่นหลายคนเลยนะคะที่พร้อมจะหักหลังและเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไป หลังจากเกมจบนะคะวินาทีความสนุกของเกมในคุกก็เริ่มต้นขึ้นค่ะเมื่อต้องหาคนตกรอบหนึ่งคนเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าน้องเล็กสุดอย่างซังยอนเนี่ยค่ะ อาจจะโดนคนในคุกรุมเนี่ยค่ะทำให้ตกรอบก็เป็นได้ค่ะเพราะเกมล่าสุดเนี่ยค่ะเขาเนี่ยทำให้หลายคนถึงกับหัวเสียกับผลการแข่งขันค่ะ เกมในคุกนะคะเกมประมูลเวลาค่ะก็เป็นเกมที่สามารถรับกันได้นะคะซึ่งหากหาพันธมิตรก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะซึ่งแผนนี้นะคะจัสตินเนี่ยเคยเสนอให้กับอึนยูค่ะแต่เขาเนี่ยค่ะกลับโดนหักหลังค่ะโดยการหยิบแผนนี้ไปใช้กับคนอื่นค่ะเกมนี้นะคะจึงทำให้เราเนี่ยรู้สึกแอบเชียร์จัสตินอยู่นิดๆนะคะว่าเขาจะเล่นคนเดียวยังไงให้รอดค่ะซึ่งแม่งกดดันและโคตรลุ้นสุดๆหลังเกมจบอะค่ะมันก็จะเป็นซีนที่รู้สึกแบบสะใจนิดๆเนี่ยค่ะเมื่อจัสตินเนี่ยเผยความรู้สึกที่มีข้างในออกมาทั้งหมดเนี่ยค่ะว่าเขาถูกทีมนี้ทรยศมาทั้งวันเนี่ยค่ะและแน่นอนค่ะว่าจัสตินเนี่ยไม่เอาด้วยแล้วกับคนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะความเชื่อใจเนี่ยมันได้หายไปหมดจดแล้วค่ะ สำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยค่ะก็ดูจะเป็นเกมที่หนักและตึงเครียดมากกว่าเดิมค่ะและใครอยากดูเนี่ยก็สามารถดูได้แล้วนะคะทุกวันอังคารค่ะก็จะมี อี พี ใหม่มาเรื่อยๆนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าค่ะ